ข้อ สี่สิบเจ็ด นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของสนามของแรงแล้วนะครับ โดยพูดถึงสนามแม่เหล็กคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ สนามไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ถามว่าสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กเนี่ยเขาใช้สัญลักษณ์คือตัว B เนาะ โอเค ที่เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นแสง น้องต้องรู้ว่าคลื่นแสงคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อี เอ็ม ดับเบิลยู คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีทิศทางตามข้อใดนะครับ สิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือ ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย มันก็จะประกอบด้วย ทั้งสนามแม่เหล็ก แล้วก็สนามไฟฟ้า โอเคปะสองตัวเลย ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ตามชื่อเลยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แปลว่าในนั้นมีทั้งสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า โอเคนะครับ โดย ไอดูดูถ้าเราดูจากช้อยเนี่ยเขาจะพูดถึงสนามไฟฟ้ากับทิศการเคลื่อนที่ของแสง ไอ้พวกทิศการเคลื่อนที่ของแสงเนี่ยนะครับเนี่ยทิศการเคลื่อนที่ของแสงในแต่ละช้อยเนี่ยนะครับเขาก็คือหมายถึงทิศของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นแหละนะครับ โดยสิ่งที่น้องต้องรู้ก็คือทั้งสามตัวเนี้ยทั้งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สนามแม่เหล็กและก็สนามไฟฟ้าทั้งสามตัวนี้ตั้งฉากกันหมด นะครับ ตั้งฉากกันหมดเลย แปลว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยก็จะตั้งฉากกับทั้งสนามไฟฟ้าก็คือตัว E และก็ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงด้วยก็คือทิศของ อี เอ็ม ดับเบิลยู ตั้งฉากกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อสาม โอเคนะครับ